ช็อกคลิปสาวหน้าคล้ายนักร้องดังเปลือยล่อนจ้อนว่อนเน็ต เมย์ประกาศลดระดับความสัมพันธ์โจ แอนภูริบินขอลูกถึงฮ่องกง สุนารีกินเด็กมีแฟนฝรั่งอายุน้อยกว่า 20 ปี รายงานพิเศษรู้จักอาเซียนผ่านโลกบันเทิงเจาะลึกวงการหนังบรูไน สนับสนุนข่าวบันเทิงโดยสบู่เบเนเซียนอี All New Corolla Altis S Sport
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงสดใหม่ในรอบวันกับ Nine Entertain Night Live กันแล้วนะคะ วันนี้เราออกสตาร์ทกันด้วยความหวานของน้องแพนกับพี่หมีนะคะ รวมถึงจะตามแอนกับภูริค่ะเขาไปชิลที่ภูเก็ตด้วยนะคะ ผิดกับเมพิชชนาธค่ะ ที่ดูเหมือนว่าความรักกับสารวัตรโจ้เนี่ยจะดูสะบั้นลงไปแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราไปดูคลิปเปลือยล่อนจ้อนนะคะ ที่เขาว่ากันว่าเป็นสาวหน้าคล้ายนักร้องลูกครึ่งชื่อดัง ที่เคยมีภาพหลุดฉาออกมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ฮือฮาอีกแล้วกับภาพหลุดสาวลูกครึ่งผมสั้นหน้าคล้ายนักร้องสาวคนดังเปลือยกายล่อนจ้อนเผยเห็นสรีระชัดเจนปิดแต่หน้าอกพร้อมเต้นเคล้าคลอเสียงเพลงไปเรื่อยๆอยู่คนเดียวซึ่งคลิปนี้เพิ่งถูกเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ YouTube เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยไม่มีคำอธิบายประกอบใดๆทั้งสิ้นค่ะส่วนจะเป็นนักร้องสาวลูกครึ่งที่หลายคนคิดจริงหรือเปล่าต้องรอฟังคำตอบจากปากเจ้าตัวค่ะ หลังมีข่าวแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มถึงขั้นตะเพิดไล่ออกจากบ้านล่าสุดสาวเซ็กซี่เมพิชนาธก็ประกาศขอลดความสัมพันธ์กับหวานใจสารวัตรโจ้แล้วล่ะค่ะโดยเผยสาเหตุว่าทัศนคติไม่ตรงกันทั้งที่พยายามปรับมามากกว่า 6 เดือนตลอดเวลาที่คบกันยืนยันไม่เกี่ยวกับข่าวคุณแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มเพราะหลังจากที่ตนเปิดใจกับสื่อเมื่อวันก่อนคุณแม่หนุ่มโจ้ก็โทรมาปรับความเข้าใจด้วยดีแถมเมื่อ 4 วันก่อนเมย์ก็เพิ่งไปฉลอง happy birthday ท่านมาอย่างชื่นมื่นด้วยละค่ะ
คือตอนนี้เราตัดสินใจว่าเราจะห่างกันนะคะ ก็ตอนนี้คือถอยกันคนละก้าวเขาดีค่ะเขาดีจริง ๆ แต่ว่าด้วยทัศนคติหลาย ๆ อย่างที่เราคุยกันแล้วเราไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ก็เลยตอนนี้ขอ ลดสถานะลง
เรื่องคุณแม่ด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ครอบครัวเขาน่ารัก แล้วก็บ้านเรา welcome คุณแม่เขาก็โทรมาคุยกับเราค่อนข้างน่ารัก ฉะนั้นตรงนี้อยากให้เลิกเขียนข่าวแบบนี้ เพราะหนึ่งเมย์ไม่เคยไปว่าหรืออะไรผู้ใหญ่ ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยทะเลาะกับผู้ใหญ่เลยสองผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มาว่าอะไรเมย์นะคะ
เป็นคู่สามีภรรยาที่ไม่เคยหยุดนิ่งจริงๆค่ะแอนภูริหลังรีสอร์ทที่แม่ฮ่องสอนประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วก็ควงกันบินไปดูงานที่ภูเก็ตเตรียมเปิดตัวคอนโดหรูมูลค่ากว่า100 ล้านริมทะเลอ่าวฉลองเร็วๆนี้ซึ่งแม้จะสนุกกับการทำธุรกิจแต่ทั้งคู่ก็ยังหวังจะมีเจ้าตัวน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจถึงกับบินไปขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่ฮ่องกงมาแล้วแถมยังดูดวงเวลาตกฟากของลูกมาแล้วด้วยละค่ะ
จริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะมีเดือนนี้ก็ได้ปรึกษากับพระที่นับถือกันที่ปายอะไรเงี้ยแล้วพระก็บอกว่าเนี่ยต้องมีลูกเกิดราศีพฤษภแล้วจะเป็นเด็กดี
ใช่เกิดช่วงเดือนเกิดไม่ใช่เกิดช่วงหน้าร้อนนะฮะเกิดช่วงแบบฝนเริ่มตกนิดๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนใจเย็นเชื่อฟังพ่อแม่ไม่ดื้อถ้าเกิดเดือนมีนาก็เป็นแบบนี้ฮะ
หลังสงกรานต์ ใจเย็น คุณภูริก็จะบอกว่าถ้างั้นเราก็เนี่ยมีโอกาสก็ได้เที่ยวอีก 2-3 เดือนเดี๋ยวเดือนสิงหาก็ค่อย
ทั้งคู่บอกว่าตอนนี้ใช้วิธีธรรมชาติอีกสักพักแต่ถ้าภายในปีหน้ายังไม่มีวี่แววข่าวดีก็จะปรึกษาคุณหมอขอมีลูกด้วยวิธีวิทยาศาสตร์ตอนนี้สาวแอนจึงต้องเบรกงานละครอย่างไม่มีกำหนดเพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่องานหากตั้งท้องระหว่างการถ่ายทำค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนน้องแพนมีพี่หมีหวานใจคอยดูแลเป็นเงาตามตัวจนมีข่าวลือว่าคุณแม่หน่อยนวลนงไว้วางใจยกตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวของแพนเค้กให้พี่หมีซะเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ยังกุมสมุดคิวอยู่ <laughs> เรียกว่าเรามาช่วยกันดีกว่าค่ะ ก็คือแบ่งหน้าที่กันคนละอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ทำงานกันเป็นทีมมากขึ้น
ปิดท้ายด้วยการเปิดฉากการทัวร์คอนเสิร์ตในอเมริกาเหนือของวงร็อกระดับตำนานควีนที่ได้นักร้องหนุ่มขวัญใจชาวสีม่วงอดัมแลมเบิร์ตมาทำหน้าที่นักร้องนำแทนเฟรดดี้เมอร์คิวรีซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคเอดส์เมื่อ 23 ปีก่อนโดยประเดิมระเบิดพลังร็อกให้แฟนเพลงที่ชิคาโกได้เฮกันเป็นที่แรกก่อนตระเวนทัวร์ในแถบอเมริกาเหนือและจะปิดฉากความมันที่โตรอนโตแคนาดาในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ช่วงแรกนี่ก็จุใจทุกข่าวนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่จุใจเรื่องเสียงสัมภาษณ์ของเมพิชชนาธนะคะ คลิกไปเลยในคลิปจัดเต็มของเราที่ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของ Nine Entertain ค่ะ ส่วนตอนนี้เรามาเมาส์มอยซอยก้ากันดีกว่านะคะ คู่หนึ่งเนี่ยกำลังจะอกหักนะคะ แต่อีกคู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ ความรักกับชาวต่างชาติที่อายุต่างกันถึง 21 ปีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ
เมามอย เก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
กลับเมืองไทยกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังสวยไม่ส่างจริงๆ ต้นตำรับนางงามรักเด็ก พี่ปุ๋ยพรทิพย์วัย 46 กะรัตที่คราวนี้บินมาอัปเดตคืบหน้าโครงการมอบทุนเรียนครู Angels Wings ก็เลยแวะไปทำบัตรประชาชน ที่สำนักงานเขตบางรัก คนแถวนั้นก็เลยยิ้มกันแก้มปริ เพราะนางงามจักรวาลปี 1988 คนนี้ยังน่ารักเป็นกันเอง แถมมีรอยยิ้มสดใสแจกทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
Love you.
แต่คู่นี้สิทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์ไปเลย เมื่อนักร้องลูกทุ่งสุนารีราชสีมา ประกาศตัวว่ากำลังคบหากับรุ่นน้องฝรั่งตาน้ำข้าวชาวเนเธอร์แลนด์ ชื่อว่าวาลเตอร์ได้พักหนึ่งแล้ว ถึงขนาดบินไปเจอตัวพ่อแม่ฝ่ายชายที่เมืองนอกมันแล้วด้วย แถมลูกชายทั้งสองของพี่สุเอง ก็ยังไฟเขียวกับความรักครั้งใหม่ของคุณแม่อีกด้วยล่ะค่ะ
เธอเลิศที่สุดอะ
ส่งตรงมาจากหมู่เกาะมาลดีฟให้ชาวซอยเก้าได้อิจฉากันเล่น ๆ กับภาพสวย ๆ ในกิจกรรมมหานคร Family Around the World ตอนหลิวอารดาปัดโถ Go มาลดีฟฟ้าใส ๆ ทะเลสวย ๆ จึงได้เห็นสาวหลิวใส่ชุดว่ายน้ำโพสท่าเก๋ๆ แชะภาพมาฝากกันด้วย อยากรู้ว่าลูกทุ่งสาวคนนี้เซ็กซี่แค่ไหน คลิกเข้าไปดูกันได้ทั้งที่ facebook.com/nineentertain และ Nine Entertain Application จ้า
ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากข่าว Talk of the Town นะคะ ลูกชาวนาโดนเรียกเก็บเงินค่าเพชรในเกมคุกกี้รัน 200,000 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก็กำลังเป็นที่ระบาดในหมู่คนที่คลั่งไคล้เกมเลยนะตอนนี้คุกกี้รันค่ะ ล่าสุดได้ดูไหมข่าวคือโครมมากเลย ที่น้องคนหนึ่งเนี่ยต้องเสียเงินสังเวยค่าเกมไปตั้ง 200,000 กว่าบาท แล้วแม่เป็นชาวนาค่ะ เห็นบิลโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหแทบล้มทั้งยืนอะ เรื่องเล่นเกมนี่อย่าว่าแต่เด็กหรือวัยรุ่นเลยนะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราๆหลายคนก็ติดกันงอมแงมจำได้ไหมสมัยที่เกมแร็กนาร็อกเขาฮิตกันใหม่ๆ สาวกเกมที่อินจัดถึงกับยอมจ่ายเงินเป็นพันเป็นหมื่นสั่งซื้ออาวุธมาต่อกรกับคู่ต่อสู้ในเกมกันอย่างเมามันจำได้ไหม ล่าสุดค่ะถึงคิวของเกมฮิตแห่งปีอย่างคุกกี้รันที่ดูดเงินในกระเป๋าคอเกมไปเป็นจำนวนมาก แต่ดูเหมือนว่าคนรักการวิ่งก็พร้อมที่จะเสียเงินซื้อของวิเศษเพื่อให้ตัวเองเนี่ยผ่านด่านต่างๆได้อย่างฉลุย ซึ่งแม้การเล่นเกมจะช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ แต่การที่เราจับจ้องหน้าจอเป็นเวลานาน ก็ส่งผลกระทบต่อสายตาได้เหมือนกันนะ ก็จะทำให้ตาพร่ามัวหรือสายตาสั้น และบางคนก็เกิดอาการนิ้วล็อกกันมาแล้วก็เยอะเหอะ ยังไม่นับรวมการอดหลับอดนอนเล่นเกมอีกนะ ตื่นไปเรียนไปทำงานกันไม่ทันเลย หนุ่มตั้มวราวุธก็ยอมรับว่าติดเกมคุกกี้รันกับเขาด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วยอมซื้อของวิเศษแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะ แต่พอเจอบิลเรียกเก็บเงินทีนึงก็ถึงกับหน้าหงายเลย ก็เลยตัดสินใจลบแอปพลิเคชันนี้ทิ้งไปแล้วล่ะ
แต่ก่อนนี้ค่อนข้างว่าติดเลย แล้วก็ ผมเล่นแบบเสียตังค์จริง เราเล่นแบบใจร้อนเราไม่ได้เวลาเยอะที่จะเล่นแบบสะสมสะสมเงินใช่ไหมเราก็ซื้อซื้อซื้อแล้วคุกกี้รันนี่ขยันมีตัวใหม่ๆออกมา พอเราซื้อตัวนี้ปั๊บตัวนี้ก็ตกเทรนไปแล้วอะอย่าไปตกเป็นทาสมันเพราะผมก็เคยมาแล้ว หมดไป5,000ปั๊บสักพักกลับมาคิดกับตัวเอง5,000นี่ได้หลายๆอย่างเลยนะ
ส่วนฟลุกซีควินไม่ว่าจะติดเกมสักแค่ไหน แต่เจ้าตัวบอกว่าโชคดีที่เขาเป็นคนขี้งก ซึ่งเห็นว่าของวิเศษบางอย่างในเกมมันแพงเกินความจำเป็นก็เลยเชิดใส่ไม่ซื้อค่ะ
พอเรามาลองเล่นดูแล้วก็ก็ติดนะ มีเสียเงินบ้างไม่เคยเกินพันครับคนที่ติดมากๆ ก็ผมว่าก็เพลาๆลงได้ผมว่าเอาเงินที่เราไปใช้ตรงนี้เยอะๆเนี่ยเอาไปทำประโยชน์อีกอย่างอื่นได้อีกมากมาย
คือถ้าเราเล่นแต่พอดีพอดีนะคะ ไม่หมกมุ่นมากเกินไป เล่นพอคลายเครียดมันก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าอินจัดขนาดว่าเล่นกันไม่เป็นอันกินอันนอนเสียเงินเสียทองอันนี้แปลว่าไม่ใช่ละ และยิ่งบางคนนะคะ มีการส่งเกมไปให้คนอื่นโหลด ตัวเองก็ได้คะแนนมาอัพพลังอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าดีไม่ดีมีการเสียมิตรกันด้วยนะ
นะเล่นเกมก็เล่นแต่พอดีก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ให้ข่าวของน้องเขาเป็นอุทาหรณ์นะคะส่วนตอนนี้ค่ะเราก็มีเกมสนุกๆให้คุณผู้ชมนะคะมาร่วมลุ้นของรางวัลกันง่ายๆกันก่อนค่ะ
Nine Entertain ร่วมกับสกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียมชวนคุณร่วมสนุกกับกิจกรรม How Young Are You ทายอายุดารา วันนี้มาทายกันว่ามิงอรินมาศอายุเท่าไหร่ พิมพ์คำตอบและส่ง SMS มาที่ 4111919 เฉลยคำตอบพร้อมประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันพรุ่งนี้ โดยผู้โชคดีจะได้รับ gift voucher มูลค่า 2,000 บาท พร้อมผลิตภัณฑ์สกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียมไปดื่มกันฟรีๆ ดื่มสกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียมทุกวันเพื่อเติมความสดใส อ่อนกว่าวัยทั้งภายในและภายนอก
ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะจะพาไปดูกิจการโรงภาพยนตร์ที่บรูไนในรายงานพิเศษรู้จักอาเซียนผ่านโลกบันเทิงนะคะแล้วก็มาอมยิ้มก่อนนอนกับมาดามสุด้วยค่ะ